Hi Good morning Chakrit Keaw โอ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนคืนนะ It's a night time. Good morning, good morning at 5 p.m. Yes. อะไรนะวุ้นเส้นผัดไข่ ซอสอะไรนะ วุ้นเส้นผัดไข่ซอสสุกี้ สุกี้แห้งอะ <laughs> มีแค่วุ้นเส้นไข่กับซอสสุกี้แค่นี้เอง หลอดเดียวเก็บไปได้เกะกะ เมนูพ่อบ้านใจกล้า ไม่กล้าหนีเมียไปเที่ยววุ้นเส้นผัดไข่ใส่ไข่4 ใบวุ้นเส้น ห่อหนึ่งห่อหนึ่ง วุ้นเส้นยี่ห้ออะไรก็วุ้นเส้นตลาดนัดอะแล้วก็ไข่ก็ไข่ตลาดนัดอีกอะ ซอสสุกี้ตาสุภวรรณก็ อร่อยนะตลาดนัดอีกอะตลาดนัดหมดอะ หอมนะ จืด <laughs> กินจืดเลยฉันจะบอกให้ฟังนะ มันเป็นเมนูปลุกอะไรวะปลุกอารมณ์ทางเพศด้วย <laughs> ไข่เงี้ยวุ้นเส้นเงี้ยที่จริงควรกินตับหมูด้วย แต่ประเด็นคือมันซื้อไม่ได้แล้วนี่มัน5 ทุ่มอ่ะ อร่อย เป็นไง น่ากินไหม กินนั่งกินสบายๆนะ ผมใหม่นะผมเดียวกับน้องสตังค์เลยนะสตังค์รุ่นน้องเขียว อร่อย เขาต้องกินไข่มาละกี่บาทวะ ต่อวันรู้อย่างวันนี้กินน้ำสิงไป4 ขวดเนี่ยขวดไซส์เนี่ย กินยังไงอ่ะ บอกเลยฉี่กินน้ำเยอะข้อเสียแล้วเวลาฉี่เหนื่อยโอ้โหเดินไปฉี่แม่งทุกชั่วโมง กินเข้าไปอีก แต่เอาจริงน้ำอ่ะ ที่อร่อยสุดสำหรับเขียวน้ำสิงนะจริงน้ำสิงนะ น่าอร่อยอ่ะ วุ้นเส้นมันอร่อยก็เลยทำมาแบบ เฮ้ย หอย ไข่หล่น <laughs> อะไรหล่นไข่หล่น จะไว้ผมยาวอย่างนี้จริง เดี๋ยวไปเติมแป๊บ เติมแป๊บ เติมแป๊บ มาแล้ว เย่ คืออย่างนี้นะคือตอนทำไข่พลาดไป6ใบ จริงทำพลาดไป6ใบทำซุกี้ตอนโอ้ตอนนั้นทำไม่อร่อยเลยตอนนี้ทำอร่อยขึ้นเนี่ยทำอร่อยขึ้นนะ รู้ไหมทำไมทำไม่อร่อยตอนนั้นอะ เมื่อเช้า <laughs> ทำซุกี้อะ มันไม่อร่อยเพราะว่า ผักอะที่จริงต้องใส่ขึ้นช่าย ต้นหอมแค่หัวเดียวพอแล้วก็ ผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้งประเด็นคือผักบุ้งหมด ผักกาดขาวหมดขึ้นช่ายหมดเหลือแต่หัวต้นหอมใส่ต้นหอมไป10 ลูกโอ้โหหืนแบบ กินไม่ได้ หืนขึ้นจมูกอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปตลาดไปซื้อผักบุ้งของโบเบ้ตลาดโบเบ้ อร่อยดี มันเหมือนไข่อะไข่คนอ่ะ อร่อย ไปทำกินกันดูนะกินไข่แล้วเสริมพลังงาน ทางกายภาพ กินไข่แม่งวันละ 7-8 ใบเวอร์นะ จูดผู้หญิงอ่ะเขากินน้อยกว่าผู้ชายนะ ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังหนึ่ง เวลาทำงานใช่ไหมออฟฟิศ ขึ้นมอเตอร์ไซค์วินไปปากซอย บางคนอ่ะขึ้นมอเตอร์ไซค์วินอ่ะ60 บาทไป BTS เลย นั่ง BTS ตัวเดือนนะตัวเดือนเท่าไหร่ตัวเดือนเนี่ยนี่น่า400กว่าบาทถ้าไปไกลนะบางทีมันข้ามสาย400กว่าบาทแล้วแต่เราก็ต้องนั่ง BTS อีก50 บาท อ่ะตีสักค่าเดินทางแหละไปกลับอ่ะค่าวินไปกลับอ่ะเพราะว่ารู้ไหมเดินนี่ขาล่างนะครับต่อให้นั่งแก๊ปมันก็ยังแพงอยู่นะเพราะระยะทางมันไกลนะครับบ้านเราออฟฟิศมันไม่อยู่ติดกันเนี่ยโอ้มันอยู่ไกลมากต้องมี BTS ช่วยอ่ะ ฉันจะแล้วทำไมไม่ขับรถขับรถตื่นตี 5ถามจริงคนเราทำงานหนัก หนักขนาดนั้นนะถามจริง ขับรถเองเหนื่อยถ้าใครไม่เคยขับรถเองไม่รู้หรอกมันเหนื่อย นั่ง BTS ยังได้แบบ แบบดูมีแอร์นะขับรถเองไม่เครียดแย่งที่จอดรถแย่งที่จอดรถในกรุงเทพนี่เขาบอกเลยใครว่ารถไม่ติดเนี่ย โอ้โหใหญ่พูดเลย นับว่าเขาอ่ะน่าจะอยู่ในโลกจินตนาการของเขาโอ้โห ตอนนั้นไม่หาที่จอดรถอ่ะโอ้โหแบบใหญ่พูดเลย วนแล้ววนอีกวนแล้ววนจนกูเหนื่อยอ่ะ <laughs> วนจนกูเครียดอ่ะ จะไล่ให้ดูนะพนักงานออฟฟิศใช้เงินเท่าไหร่ผู้หญิงนะ ค่ารถไปกลับ200ตีสัก250ค่าวินอ่ะ เขาผู้หญิงสมัยนี้ถ้า มันขึ้นรถเมล์บางทีมันใส่ชุดสวยๆเขาขึ้นรถเมล์ไม่ได้นะ250ค่ากาแฟเท่าไหร่กาแฟเท่าไหร่ ตีสัก40-50 บาท300บางทีกิน2แก้ว350อีกอ่ะ นี่ยังไม่ถึงข้าวนะนี่กาแฟนะข้าวผู้หญิงเขากินข้าวนิดเดียวเห็นข้าวกล่องมา50 บาท เป็น450 450ขนมอีกอ่ะขนมแอสสักชิ้นนึง35 บาทอ่ะ485วันหนึ่งใช้ไปเกือบ500ละ เงินเดือนขั้นต่ำ500อ่ะ530 15,000เดี๋ยวนี้หมื่นเดี๋ยวนี้จ้างเด็กใหม่ต้อง17,000ละ เห็นป่ะมีเงินเก็บอย่างมาก2,000ถ้าเกิดใครไม่ประหยัดจริงๆนั่งรถเมล์ส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงอะถ้าเขาแบบ 17,000แบบนี่เห็นป่ะอยู่บ้านพ่อเป็นแม่ช่วยค่าใช้จ่ายไหมเห็นป่ะค่าน้ำค่าไฟก็ อยู่ได้กับคนที่บ้านพ่อแม่บางทีบางคนพ่อแม่ยังทำงานได้ เห็นป่ะพ่อแม่บางคนอ่ะเขายังง่ายคือยังมีเงินยังทำงานได้ลูกยังแบบเห็นป่ะยังทำงานยังสร้างตัวอยู่เห็นป่ะ เป็นฉันถ้าสร้างตัวก็ยังให้อยู่คนเดียวอ่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ นี่แค่ค่าเดินทางอ่ะค่าข้าวนะ ไม่ช้อปปิ้งเลยเหรอผู้หญิงอ่ะ ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยซื้อกระเป๋าอ่ะเห็นป่ะนี่ผู้หญิงนะผู้หญิงคนเดียวนะเห็นป่ะ เห็นป่ะแล้วยังไม่รวมกับ เอาสมมติมีอะไรวะ สมมติบางคนอยากเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยค่าเทอมปริญญาโทเท่าไหร่ 45,000นะ 50,000 กว่าเอแบกก็ 60,000 70,000 กว่าโห แพงนะเห็นป่ะ ยังไม่รวมค่าสอบสมมติอยากเรียนจุฬาเนี่ยค่าเทอม 40,000 กว่าละปอโทเอาค่าสอบซียูเทคเท่าไหร่เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้ เงินเดือน40,000นี่ก็ไม่ได้ว่ารวยนะ <laughs> ไม่ได้ว่ารวยนะจริงอ่ะใครขับรถอ่ะขับรถค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าน้ำมันแพงนะ เติมเดี๋ยวนี้น้ำมัน39นะโอ้โหแพงนะเติมเท่าไหร่แล้วถามเดี๋ยวนี้ทำไมจะรถไฟฟ้าบางคนไม่สะดวกเห็นป่ะ เนี่ยก็ถึงต้องมากินวุ้นเส้นผัดไข่เนี่ย ใครว่าจนเนี่ยสุขภาพนะสุขภาพนะ40,000ไม่รู้ จะพอป่ะแล้วไม่ใช่ว่า40,000แล้วขึ้นนะเงินเดือนสมัยเนี้ยจะเล่าให้ฟัง40,000เนี่ย40,000เนี่ยมันก็ตันนะบางทีเห็นบางทีเฮ้ยมันรับ50,000เฮ้ย50,000เลยเหรอ ไม่ได้ head engineer สมัยฉันทำงานอะ head engineer ตอนที่ฉันทำงานพี่เขาถ้าเป็น head engineer head engineer 50,000 50,000เอง computer engineer head ถ้าเป็น head นะ head engineer 50,000เองเพราะว่า head engineer จะต้องไปหาลูกค้าจะต้องไปดีลลูกค้า คือไปขาย head engineer ของที่เนี่ยขายเองเลยบิน ไม่มีเซลล์นะไปเองเลยเป็นทั้งเซลล์ด้วยเป็นทั้ง head engineer ด้วยเข้าใจปะข้อดีคือมันไม่ต้องอยู่หน้าคอมบ่อยข้อเสียคือฝีปากมึงต้องโหฝีปากมึงโอ้รู้ป่าวว่าเขาสั่งงานเขาสั่งเป๊ะเลยหรือว่าเฮ้ยต้องนี้สั่งเป๊ะเลยรับถามครับ ได้ครับ ต้องเนี้ยรู้ไหมว่าเขาแบบเขาฉันน่ะชอบทำงานเอกชนมากกว่า มันดูแบบมีความแบบ มันดูเป็นการฝึก skill จริงมันคือการถ้าทำงานเอกชนได้เพื่อจะเอาตัวรอดได้จริงเพราะว่าราชการเกษียณ60ใช่ไหมแต่คนเอกชนอ่ะบางทีอ่ะหลัง60อ่ะไปเปิดบริษัท เห็นป่ะเก็บเงินอ่ะเห็นป่ะทำงาน50,000เอามีลูกอีกนะก็ head engineer ยังนั่ง BTS กลับบ้าน <laughs> นั่ง BTS ฮะเสร็จแล้วก็ต่อวินแล้วก็เดิน เดินเห็นป่ะเพราะเขาต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกเห็นป่ะ50,000ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่าจริงป่ะต้องมานั่งกินวุ้นเส้นผัดไข่อะ เอ้ยอย่าไปไหนแล้ววะอยู่บ้านละเห็นพูดเรื่องเงินแล้วเครียด ไปเถอะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการ I hope you guys so enjoy and get a lot of benefit from this video. Say goodbye. Goodbye, next time. Just go.